ทำอะไรกันนะแม่ลูกคุณเนี่ย
นั่งพักผ่อนค่ะ
คุณแม่เล่นโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วคุณลูกทำอะไรเนี่ยคุณลูก
เสริมสวย
หมอโยกทำอะไรลูกเสริมสวยเหรอ
เสริมสวย โดนขังทั้งวัน
นะเราเป็นผู้อพยพนะ เราเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม เราก็ต้องอยู่แต่ในบ้านนะ
เหมือนก็อยู่ในห้องพักคอนโดอ่ะ
อืม จะออกไปไหนก็ไม่ได้นะน้ำท่วมนะ
แต่เราก็มีห้องอา
ใช่ไหมหยก
ห้องอาหารให้หมวยโยกนะ ห้องนั่งเล่น ห้องพักห้องนอนมีทุกอย่างอยู่ข้างบนหมดครบ อยู่ได้
หยกจ๋า หยกจ๋า มองหน้าไม่ตอบ สบายดีไหมลูก
ไม่สนใจตอนนี้กำลังเพลิดเพลิน กำลังมีความสุขอารมณ์ดี ได้ที่ใหม่ที่ยืนที่ใหม่
อ่ะ เสริมสวยไป เดี๋ยวนะ